ไทยแลนด์หรือว่าตีเพชรหนึ่ง
ชีวิตสีวิไลแล้ว
ศรีวิไล <laughs> นะครับเป็นเต็มที่ผมอนุญาต เพราะว่าตีเพชรเป็นคนดีและเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับผมมานานนะครับทำการกุศลเป็นส่วนกลางให้กับวัดดังๆมากมายครับหลวงพ่อเขียนวัดเขาคิชกูฏก็ดีหลวงพ่อปานวัด วัด มงคลมงคล ที่วัดบนที่คลองด่านก็ดี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลวงปู่สวง หรืออะไรผมก็เคยแสดงเป็นหลวงพ่อ ที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนะครับขอบุญบารมีจะเกิดตรีเพชรและบริษัทของท่านให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปและโชคดีตลอดกาลเราจะรักและดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปตลอดชั่วชีวิตนี้ครับเป็นแฟนที่รักครับบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้มีความสุขนะครับให้ถูกลอตเตอรี่ ทุกคนเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่ ให้โชคดีปีใหม่ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม